สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเคสฉีดฟิลเลอร์คางนะคะ คือเราจะเห็นว่าคางนะคะมีปัญหาคางสั้นแล้วก็คางตัดนะคะ ซึ่งเทคนิคในการฉีดฟิลเลอร์ของเรานะคะ จะใช้วิธีก็คือเป็น Duo Technique นะคะ โดย 1 ก็คือฉีดไปที่ชั้นลึกชนกระดูกนะคะ แล้วก็ 2 ก็คือฉีดบริเวณชั้นตื้นนะคะ เพื่อปรับสัดส่วนใบหน้าด้วยนะคะ สัดส่วนใบหน้าที่ดีนะคะก็คือท่อน 1 ท่อน 2 ท่อน 3 จะต้องเท่ากัน ในกรณีเราจะเห็นว่าท่อนข้างสุดเนาะมีขนาดสั้นนะคะ ทีนี้เราก็จะมาโฟกัสที่ท่อนล่างนะคะ โดยที่ สัดส่วน ท่อนบนนะคะ ตรงนี้ของท่อนล่างจะต้องเป็น ครึ่งหนึ่งของท่อนล่างเนาะ แต่ทีนี้เราจะเห็นว่า ท่อนล่างยังสั้นอยู่นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องมาเติมฟิลเลอร์คางบริเวณท่อนล่างเพื่อให้ดูพุ่งไปด้านหน้าค่ะ เราจะมาวิเคราะห์ภาพด้านข้างกันนะคะ โดยลากเส้นบริเวณ ปลายจมูกนะคะ มาที่บริเวณปลายคางนะคะ โดยปกติแล้วเส้นนี้จะต้องไม่ชนบริเวณริมฝีปากนะคะ แต่ในเคสนี้เราจะเห็นว่าเส้นชนบริเวณริมฝีปากนะคะ การฉีดฟิลเลอร์คางหลังทำเสร็จทันทีนะคะ เราจะเห็นว่าสัดส่วนใบหน้าดีขึ้นนะคะ คางยาวได้รูปแล้วก็พุ่งไปด้านหน้านะคะ นี่คือการเติมคางด้วย Duo Technique ค่ะ